ครีมชีสสามกระปุกกับไข่มุกลาวาค่ะ ไป อันนี้เปล่าถูกปะ บีบไม่ออกเลย มือสั่นแล้ว <laughs> อุ้ยมันจะปิดฝาได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะ ปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่า อีกหนึ่งอันค่ะ จัดกันไปแบบจุใจ กินให้อิ่มหนำสำราญ จืดอ่า เสร็จแล้วค่ะ ตาดา นอตตี้มาแล้วหลวงตามาแล้ว อ่า